นะครับ จะเป็นมนุษย์ก็ดี จะเป็นสัตว์ก็ดีนะครับ ก็จะเป็นได้อย่างนี้ เพียงภพชาตินี้เท่านั้นนะครับ ต่อไป จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ผลของวิบากกรรมนะครับ คือกรรมที่สร้างไว้นะครับ จะเป็นกุศลก็ดี จะเป็นอกุศลก็ดีนะครับ เป็นกุศลก็ให้ผลที่ดีนะครับ ไปเกิดในภพภูมิที่ดี คือมนุษย์หนึ่งสวรรค์หกนะครับ แต่ถ้าเป็นอกุศลนะครับ ก็จะไปเกิดในภพภูมิที่ไม่ดีนะครับ จะเป็นเปรตอสุรกายนะครับ สัตว์เดรัจฉานนะครับ หรือสัตว์นรกนะครับ เจ้าแซงแซวนะครับ ตอนนี้มาแย่งนกกระยางนะครับ ไม่รู้ได้อะไรนะครับ นะครับ เจ้านกกระยางได้เหยื่อนะครับ นกแซงแซวมาแย่งนะครับ ตอนนี้เกิดการต่อสู้ ตอนนี้นะครับ เจ้าแซงแซวหนีไปแล้วนะครับ